เอ้ยนี่ไง จะได้แล้วดอกนี้อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเฮ้ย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  อ้า อ้า
ดีไซน์ทีวี
โอ้ดอกนี้ออกดอกเต็มเลยหอมมากด้วย อืมอยู่ไหนหมดเนี่ยดอกอ่ะ เอาไปใส่ห้องนอนไว้คืนนี้น่าจะหอมดีอะเนี่ย โหสูงหมดเลยเหรอ โห ต่ำๆไม่มีดอกเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมีตรงนี้ดอกหนึ่ง เอ้ย อึบ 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 โอ้ยไม่ถึงอ่ะ ไม่มีแล้วเหรอเนี่ย สงสัยต้องใช้บันไดแล้วล่ะดีไซน์ ไปช่วยแม่เอาบันไดหน่อยสิลูกแม่จะเอามาขึ้นเอาดอกไม้ตรงนี้ ไปค่ะ มาลูกช่วยแม่เอาบันไดไปหน่อยค่ะไปหนูหนูมาถือทางนี้ เอ้ย เอาไปไหวไหมอะช่วยกันนะหนูไปเดินทางแม่ตรงนี้ ไป ไปค่อยนะ ไปค่ะ โอ้ยแดดก็ร้อนลูกเร็ว ถึงแล้วค่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่เอาดอกแม่ตรงไหนดีเอ้ยไงนี่ไงดอกนี้สวย
เข้ามาเลย สีเขียวเหรอ
สีเหลืองสิคะ อึ๊บ ถึงไหมเนี่ย ไหนอะเอาดอกไหนถึงเนี่ย
ดอก
โอ้
ดอกนี้
มันจะถึงไหมอะ
ดอกนี้
ดอกนี้เนาะโอเคค่ะ เอ้ย นะ โอ้มันสูงมากเลยอะลูก เอาลูกเดี๋ยวหนูมาจับบันไดให้แม่หน่อย ไม่ใช่หนูขึ้นไม่ได้หรอกมันสูงลูก หนูจับบันไดให้แม่นะคะอย่าให้มันล้มนะเฮ้ยดูสิพื้นมันไม่เท่ากันเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะลูกต้องเอาให้มันแข็งแรงก่อนเดี๋ยวแม่ขึ้นไปแล้วแม่จะตกเดี๋ยวก่อนนั่นไงนั่นไงเดี๋ยว พื้นมันไม่ค่อยเท่ากันเลยอะอะหนูจับให้แม่นะลูกจับแน่นๆเลยนะ หนูลงมาค่ะแล้วจับให้แม่ให้แน่นๆเลยนะลูกเดี๋ยวแม่จะปีนไปเก็บดอกไม้ แม่ขึ้นเลยนะลูกจับแน่นๆนะ อึ๊บ อึ๊บ โอ๊ยยังไม่ถึงเลยอะ โอ๊ยยังไม่ถึงเลยอะแป๊บหนึ่งนะลูก
แม่ได้ไหมคะแม่
ยังไม่ได้เลยอะลูกมันเอาไม่ถึงแป๊บหนึ่งนะลูก
โอ้ยโอ้ยมดกัดโอ้ยมดกัดมดมาจากไหนเนี่ยโอ้ยมดกัดโอ้ยมดมาจากไหนเนี่ยมดโอ้ยมดกัด โอ้ยมดมาจากไหนเนี่ยโอ้ย แม่คะหนูโดนมดกัดมดเต็มเลยไม่รู้มดมาจากไหนเดี๋ยวหนูไปทายาก่อนนะคะแม่รอหนูก่อนนะ
เอ้ยนี่ไง จะได้แล้วดอกนี้อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะได้แล้ว อึ๊บ เอ้ย เอ้ย เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ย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  อ้า อ้า โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยดีไซน์ช่วยด้วย ดีไซน์ช่วยแม่ด้วย ดีไซน์ โอ๊
เฮ้ยแม่
ดีไซน์โอ๊ยช่วยแม่ได้เอาไปหน่อยอึ๊บเอ้ย โอ๊ย โอ๊ย
แม่แม่เป็นอะไรไหมคะโดนท้องหรือเปล่า
ไม่โดนลูกแต่ล้มมาแรงมากเลย โอ๊ยดีไซน์ไปโทรเรียกรถพยาบาลให้แม่หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะเป็นคลิปเตือนภัยอันตรายนะเหตุการณ์ทั้งหมดในคลิปเป็นเพียงการแสดงเท่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะคะแล้วที่อยู่ในท้องก็ไม่ใช่เด็กนะแต่เป็นนี่เลยโอ้โหผ้าห่มกับตุ๊กตากระต่ายเน่าของดีไซน์นั่นเองอะคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อเตือนภัยนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ